สวัสดีแฟน NEWSPLUS ครับผมต้อนรับทุกท่านสู่ช่วง Star Interview วันนี้ครับ ยังมีความพิเศษมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเช่นเคยครับ เพราะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับศิลปินสาวจากยุ้งข้าวเรคคอร์ด มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธอ ซึ่งเราไม่ได้เจอนางมานานมาก แล้ววันนี้เราจะมาพบกับเธอคนนี้สวัสดีน้องอ่าดาวป๊อปปี้สวัสดีครับเป็นมุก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 
ป๊อปปี้ <laughs> จำไม่ได้แล้ว <laughs> นี่ก็ตกใจ
สวัสดีป๊อปปี้ไมค์ทองคำจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆนิวพลัสค่ะ
หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะจ๊ะเราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนเนี่ย
เกือบสามปีสี่ปีแล้วนะ
เกือบสามปี
<laughs> ก็ว่าเอ๊ะ
ตั้งแต่นางมีซิงเกิลแรกจนตอนนี้เป็นซิงเกิลที่
ห้าค่ะ
ซิงเกิลที่ห้าแล้วเด้อโอ้โห
ซิงเกิลที่ห้าแล้ว
ต้องบอกเลยว่าแต่ละซิงเกิลที่ผ่านมากระแสตอบรับจากแฟนๆค่อนข้างที่จะแบบล้นหลามมากๆ
ค่ะ
แต่มาซิงเกิลนี้เป็นยังไงบ้าง inspiration ในการทำซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธอถามหน่อย
ค่ะก็เพลงนี้เพลงนี้พูดได้เลยว่าเพลงนี้ใช้เวลาใช้เวลาอยู่สักระยะหนึ่งค่ะเพราะว่ากว่าเราจะได้แต่ละเพลงเราต้องมันต้องผ่านขั้นตอนอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเลือกเพลงไม่ว่าจะดนตรีด้วยว่าเข้ากับเราไหมอาจารย์ต้องคอยดูความเหมาะสมทุกอย่างเลยอาจารย์วสุห้าวหาญค่ะเพลงนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะเป็นผลงานปลายปากกาจากอาจารย์เขียนให้
อืม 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 อ่า
ค่ะ
ห่างจากซิงเกิลที่ผ่านมานานแค่ไหน
สองปีค่ะ
สองปีเลยเหรอ
สองปีค่ะสองปีเต็ม
ถือว่าเป็นการทิ้งห่างที่นานที่สุดจากซิงเกิลที่ผ่านมา
ค่ะ นานนะ นานอยู่ค่ะนาน
ด้วยด้วยโควิดด้วยหรือเปล่าป๊อปปี้หรือยังไง
ด้วยโควิดด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยเพราะว่าโควิดเราไม่ไม่มีนัดเนาะ
อืม
<laughs> โควิดไม่มีไม่ได้นัดเราไว้ก็เลยเหมือนมันก็เลย
<laughs> เออ
รวมสะสมมาค่ะสะสมมาเพราะว่าเหมือนยังไงล่ะก็อย่างที่บอกว่าแต่ละขั้นตอนงานของเรา
อืม
ด้วยรูปแบบของงานเราไม่สามารถว่าแบบทำแล้วปล่อยเลยมันไม่ใช่ cover ค่ะมันคือเพลง
อื ม อืม
เราต้องมีขั้นตอนเราต้องดูอาจารย์ต้องดูความเหมาะสมของเนื้อเพลงด้วยว่าว่าด้วยสไตล์เราเราจะถ่ายทอดออกมายังไงอาจารย์ต้องดูความเหมาะสมให้ด้วยอย่างเนื้อเพลงอย่างเงี้ยเป็นด้วยความที่เราเป็นเป็นคนอีสานเป็นลูกอีสานอาจารย์ก็เป็นลูกทุ่งอีสานค่ะสไตล์ลูกทุ่งอีสานแต่บางคำบางคำอย่างอย่างตอนที่ได้เพลงมาดอกไม้กระเซาบานผีเสื้อตอนตอนนี้ใช้คำว่าผีเสื้อแต่ก่อนหน้านี้เป็นคำว่าแม่งแม่งกำบี้กระเซ้าบินื
อืม อืม อือหือ อืม อืม อ ม
เราก็เอ๊ะเราเป็นลาวนะ <laughs> เราอะลาวนะแต่คือเฮาบ่เข้าใจก็เลยก่อนก่อนเข้าห้องอัดก็อาจารย์คะหนูขออนุญาตอาจารย์คะคำนี้แปลว่าอะไรแมงกำบี้
<laughs> เมกัมบี้
ใช่ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าแปลว่าผีเสื้อลูกผีเสื้ออาจารย์ก็โอเคถ้าป๊อปเข้าใจว่าผีเสื้อถ้ายังไม่เข้าใจว่าเหมือนถ้าเรายังไม่เข้าใจด้วยตัวของเราเองอ่ะ
อืม อ๋อเราต้องเข้าใจทุกอย่างก่อนว่าอ่ะเขาสื่อสารถึงอะไร
ใช่ค่ะ
อ
ใช่ค่ะหมายถึงว่าอะไรมาคำนั้นคืออะไร
ื ม อืม อืม
ถ้าเราไม่เข้าใจอาจารย์จะเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ
อ่า
อาจารย์เปลี่ยนณเวลานั้นเลยบอกว่าถ้าหนูเข้าใจว่าผีเสื้อเอาผีเสื้อดีกว่าลูกจะได้เข้าป่า
อ่า อืม
อาจารย์ก็ต้อง ดูหลายๆเรื่องค่ะละเอียดมากเพลงนี้
พอเราเข้าใจคำพอเราเข้าใจความหมายของแต่ละคำนั้นมันจะทำให้เราถ่ายทอดได้ดียิ่งขึ้น
ใช่ ใช่มันจะอยู่ที่จินตนาการของคนถ่ายทอดด้วยใช่
อ่าอ่าอ่า อ่าตลอดตลอดระยะเวลาสองปีที่ห่างหายจาก ซิงเกิลไป
ค่ะ
แฟนๆเธอว่าไงบ้างป๊อปปี้
ทวง
ทวง
<laughs> ทวงใหญ่เลย
<laughs> เพราะเธอให้คำสัญญากับเขาใช่ไหม
<laughs> ทวงใหญ่เลย <laughs> ใช่เราเราก็เราก็ฝากผลงานนะคะเวลาเรา
เออ อืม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 
เวลามา NEWPLUS เราก็จะว่าฝากติดตามนะคะเผื่อมีผลงานเร็วๆนี้
เออ อืม
<laughs> เขามันก็ติดใจเขาเขาก็ทวง
เขาก็ทวงตลอดเออ
เราก็รอรอหนูแน่ <laughs> รอก่อนค่ะรอก่อนค่ะเพราะว่าบางทีเราเราก็ไม่แบบว่าคือ
<laughs> อืม
เหมือนบางทีแฟนๆก็รอเห็นเห็นเห็นเพลงเต็มก็คือทาง
อืม
YouTube เลยแต่อาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดเวลาเราทำงาน
อืม อืมอืมอืม
เพราะเวลาเราเราทำงานมันมีหลายขั้นตอนเนี่ยค่ะใช่
อืมอืมอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมากระทบเยอะไหมกับการเรื่องของงานที่ถูกโดน cancel ต่างๆนานาอย่างเงี้ย
เยอะไหมใช้คำว่าเยอะไหมเหรอ
เออ <laughs> เยอะเลยแหละ
<laughs> ทั้งหมดเลย
เออ
<laughs> ทั้งหมดเลยก็คือวันนั้นจำได้เนาะช่วงช่วงอย่างนี้เนาะเข้ามาตอนกุมภา
เออ อืม อืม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 
จำไม่ผิดยังยังทำงานอยู่เลยนะคะยังยังไปงานอยู่ที่อยุธยาอยู่เลย อันนั้นคืออันนั้นยังมียังพอมีบุญอยู่บ้าง
อ่าอ่ายังพอมีบุญอยู่
บุญน้อยแต่ก็ยังพอมีบุญอยู่บ้างได้ทำงานบ้างแล้วพอเหมือนเสร็จงานนั้นก็โชะพอดีพอวันรุ่งขึ้นเบรกเลยอะ
อ่า อืม
ชัตดาวน์ทุกอย่างเลยใช่ค่ะ
cancel หรือว่าถูกเลื่อนอ่า
ทุกอย่างเลื่อนด้วยค่ะมีเลื่อนบ้างแล้วก็มี cancel ด้วยค่ะ
อืม แต่เราก็เข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะอืม
ใช่ค่ะใช่ใช่ ทุกคนก็เหมือนเหมือนก่อนอันนี้ช่วงช่วงนั้นเราเดินสายด้วย
อืม
นอกจากเดินสายเราก็ยัง ไปเดินสายมาพบพี่ๆทุกคนแล้วก็ไปตามต่างจังหวัดไปพบพ่อแม่พี่น้องหน้าเวทีอย่างเงี้ยค่ะคือไปออกบ่อย
อือหือ อืม อืม
ออกบ่อยเจอทุกวันอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีเราก็ไม่ได้พักผ่อนเราไม่ได้นอน
อืม อืม
บางทีนอนบนรถตู้อ่ะพี่แต่ช่วงนี้ก็คือนอนยาวเลย <laughs> นอนยาวเลย
<laughs> ตอนนี้สถานการณ์กลับมาดีขึ้นละ
<laughs> ค่ะ
มีโอกาสได้เจอแฟนๆมากขึ้นแต่เราต้องมีมาตรการต่างๆในการพบเจอกันแฟนๆยังไงบ้างป๊อปปี้
ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็อย่างล่าสุดที่ก่อนหน้าโควิดเนาะ
อืม อืมอืม
ก็มีทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดของเราก็มีไมมอนซื่นค่ะ
อืม
เพราะว่า มีผู้ใหญ่ใจดีก็คือธกส ก็คือมามาช่วยสนับสนุนให้พวกเราได้ไปเดินทางไปพบแฟนๆทุกท่านนะคะ
อืม อืม
ทั้ง มีตั้งสองซีซั่นซีซั่นแรกก็ไป
อืม
ไปไปชุดหนึ่งและซีซั่นที่สองนี่สิบจังหวัดยังเหลือติดค้างอยู่นะคะยังเหลือที่หนองคาย
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปกันช่วงเมษายนนี้นะคะแล้วก็
อ่า
มาตรการต่างๆรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อืม
คือนอกจากโควิดแล้วก็ก่อนทุกคนจะเข้างานเนี่ยทุกคนต้อง โหตรวจหลายขั้นตอนค่ะแล้วก็เวลาเราที่นั่งเราอะเว้น
อืม เว้นระยะห่าง
คือ คือปกติที่คอนเสิร์ตก็ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่า
คือพื้นที่พอเราเว้นไปอีกแล้วก็แบบ คือมีเพียงพอต่อทุกคนที่เข้ามารับชมแน่นอนแล้วก็อยากบอกว่า
อืม
ทีมงานของเราคือดีมากเลยนะคะหนูมันมีวันที่ฝนตกทั้งโควิดทั้งฝนพี่คิดดูทีมงานเราเราช่วยซื้อเสื้อกันฝนค่ะแจกแฟนๆทุกคน
สู้กันสุด
สุดยอดมากหนูก็ว่าโอ้โหขอบคุณทุกคนมากๆเลยก็ยังไงก็ติดตามความเคลื่อนไหวว่าได้ว่าที่หนองคายที่ติด
<laughs> อืมอืม ติดกันไว้อีกหนึ่งจังหวัด
ติดกันไว้ติดกันไว้อีกหนึ่งจังหวัดว่าจะเป็น
อืม
วันที่เท่าไหร่ของเดือนเมษาค่ะ
อืมได้ทำตามเพจของทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนาะ
ใช่จ้ะใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีป๊อปปี้แล้วก็หลายๆศิลปิน
ใช่ค่ะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยจะเป็นใครลอง
หลายๆศิลปินเลย อืม อ่ะเรามาเข้าเรื่องถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธอดีกว่าซิงเกิลนี้มีชื่อว่า
ติดตาม จ้ะ หากหมุนโลกคืนได้ค่ะ
หากหมุนโลกคืนได้จริงๆนี่มีอีกชื่อไหมเป็นแบบภาษาอีสานไม่รู้ว่าเป็นชื่อนี้เลย
ถ้าบอกเล่ากับหากหมุนโลกคืนได้
หากหมุน
<laughs> ต่างกันไหม
<laughs> ก็คล้ายๆกันอยู
<laughs> สำเนียงอะสำเนียงค่ะ
่ เออ เนื้อหาของเพลงนี้เป็นยังไงครับป๊อปปี้
ตรงตามชื่อเพลงเลย
อืมอืมอืม
หากหมุนโลกคืนได้
อืม
ก็เพลงนี้จะพูดถึงคนในอดีต
อืม
เชื่อว่าใครหลายๆคนจะมีคนที่อยู่ในใจ
เยอะเลย
อุ๊ย
เออ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยแรงมาก
โอ้ย ยังไม่ได้ถามเลยว่ากี่คน
อ่าอาจจะแบบอาจจะมีแบบหนึ่งคนสำคัญที่แบบเออทำไงก็ลืม่ไม่ได้หร่อกอยู่ในใจตลอดอย่างเงี้ยเนาะยังไง
เออ อืมใช ใช ฟังฟังเพลงหรือยัง <laughs> ทำเหมือนเข้าใจเพลง
<laughs>
<laughs> ชอบตรงนี้จริง
เออเออเออยังไงต่อ
ค่ะก็เนี่ยเห็นไหมขนาดพี่
อืม
พี่ฟังชื่อเพลงปุ๊บเข้าใจเลยว่าคืออะไร
ยังรู้เลยอืม
ค่ะเพลงนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับความคิดถึงความเหงา บนความเศร้าที่วันนี้ณปัจจุบันนี้คือเราไม่มีคนคนนั้นอยู่ในชีวิตเราแล้ว
อืม อืม
คืออยากย้อนกลับไปอยากดึงเวลาช่วงนั้นกลับมา
อืมอืม อืม
ให้อยู่กันเหมือนเดิมเหมือนคิดถึงอะค่ะแต่ว่ามันไม่มีทางกลับมาได้แล้วใช่
อืม อื มมันอยากกลับไปแก้ไขอยากทำให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้เรามีส่วนช่วยหรือว่ามีส่วนในซิงเกิลนี้ยังไงบ้าง
ถูกต้องค่ะ ค่ะก็เพลงนี้นะคะก็ เราจะรับผิดชอบในด้านของลายซิงค์ <laughs> แล้วก็การการร้องเพลง
อืม อืม
เวลาเราอัดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะ บางทีอาจารย์วสุก็ปล่อยให้เราร้องเป็นตัวของเราก่อนอาจารย์ก็ค่อยตบตบเวลาลูกศิษย์เกินไป <laughs> เกินเกินไปเกินไปก็ตบลงมาลูก
<laughs> อินเกินอย่างนี้เหรอ
โอ้ยเกิน
เออพอป๊อปปี้เวลาแบบเออ
เปล่าเอื้อนเกิน
เออ
<laughs> มันหน่วง
<laughs> เออมันมีส่วนที่เพลงนี้มันมีส่วนตรงกับชีวิตเรากี่เปอร์เซ็นต์ เยอะไหม
อืมเต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อยเลยเหรอเหมือนถ่ายทอดออกมาจากชีวิตจริงเราด้วย
ใช่ ใช่แต่แต่ใน part ของเราคืออันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะคือเราอาจจะไม่ได้มีความรัก
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ความรักของเราคือความรักที่เกี่ยวกับ คุณตา
อ๋อ
คุณตา
อืมเป็นคนในครอบครัว
เป็นคนในครอบครัวที่
อืมอืม
คือถ้าถ้าในเรื่องของเพลงคือเราจาก จากเป็น
อืมอืมอืม
จากเป็นแต่ในความรู้สึกหนูคือจาก
อืม จากป่า
เขาไปแล้วใช่เขาไปแล้ว
จากเออเออเออ อืม
คือเราเราพอพอหนูได้เพลงนี้มาแล้วหนูก็ปึ้งหน้าตา
อืม
คือเราสนิทเรารักตาจนเราเรียกตาว่าพ่อค่ะ
อืมอืมอืม
เรียกว่าพ่อเราเราอยากมีในความรู้สึกหนูคือหนูอยากกลับไปถ้าหนู หมุนโลกกลับขึ้นได้หนูจะ ทำวันนั้นให้ดี
อืมก็คือมองได้หลายหลายแบบเออหลายมุมอ่าก็คือจะมองเป็นเรื่องความรักของคนสองคนก็ได้หรือจะเป็นความรักของคนในครอบครัวก็ได
หลายมุมหลายแบบใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่คนสำคัญของเราคือใครก็คนคนนั้นเลยค่ะ
้ อืม อ่าตอนเข้าห้องอัดอินขนาดไหน
โอ้โห ก็ ก็เราเราเราพอเราได้เพลงมามันมันยังไม่ตอนเข้าห้องอัดหรอกคือพอได้เพลงมาเราก็อ่านเลยอ่านเพลงแล้วเหมือน
อืม จุกเลย
โอ้โหเพลงนี้ทำไมอาจารย์รู้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> แอบไปถามอาจารย์หรือเปล่า
<laughs> อาจารย์รู้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนเหมือนอาจารย์บางทีอาจารย์อาจารย์เหมือนไม่รู้สิคะ
อืม
ความบังเอิญมันไม่มีบนโลกใบนี้หรอกบางทีถ้าอะไรมันใช่มันก็จะวนกลับมาเจอกันอย่างเงี้ยใช่
เออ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  อืมโชคชะตาเนาะ
ใช่ค่ะแล้วเนื้อเพลงนี้เหมือน
เออ
เหมือนหลายๆเพลงที่ผ่านมา
อืม
ก็มันมันเป็นหนึ่งประสบการณ์ในชีวิตเราก็ว่าได้เราก็ได้มีโอกาสใช้ความรู้สึกนั้น
อืม
ถ่ายทอดออกมาผ่านผลงานเพลงนี้ค่ะหากโลกหมุนโลกคืนได้
อืม อืม เอาจริงๆหากหมุนโลกคืนหากหมุนโลกคืนได้นี่คือแบบเป็นเพลงที่เศร้าที่สุดตั้งแต่ทำมาเลยไหม
เศร้าค่ะเศร้า
เออ
ก่อนนั้นคือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เคยทำเพลงเศร้านะคะเศร้าฮักกับบบอกอะ
เออเออเออ
หมดรักแล้วทำไมไม่บอกอันนี้ก็เศร้าในขั้นขั้นเนี่ยขั้นหนึ่งแล้ว
ขั้นกว่า
อันนี้เศร้าขั้นกว่าก็คือ อันนี้คือเขาเขาจากไปค่ะจากไปแล้วกลับ
อ่า
เราอยากดึงกลับแต่มันกลับไม่ได้
ป๊อปปี้นี่เธอแบบทำเพลงแบบเลเวลความเศร้าแบบขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่างนี้เหรอ
อื มใช่ค่ะใช่ค่ะหนูก็รู้สึกตัวว่าเฮ้ยทำไมมันเศร้าขึ้นเรื่อยๆเศร้าขึ้นเรื่อยๆที่ห้องไห้แล้ว
<laughs> เออ
<laughs> บางทีแล้วแบบเหมือนเหมือนบางทีเราฟังเพลงไม่ว่าเราเป็นคนพอเราเป็นคนกลางที่เราต้องสื่อสาร
อืม
เราเป็นคนจินตนาการแล้วเหมือนเราพอเราร้องออกไปเราเห็น เห็นภาพนะเวลานั้น
อืม อืม
ว่าแบบ เราต้อง
อ๋อเวลาร้องคือภาพขึ้นมาเลย
ทุกคนต้องมีเหตุผลใช่ทุกคนต้องมีเหตุผลค่ะว่า
อืม
ทำไมเราถึงอยากกลับไป
อ่า
ทำไมเราถึงถึงคิดถึงคนคนนี้มาก
อืม
ใช่ค่ะ
ท่อนไหนที่รู้สึกประทับใจแล้วแบบ ร้องแล้วรู้สึกแบบโอ้โหโดนมาก
หากหมุนท่อนฮุกเลย
ท่อนฮุกเลย อืม
หากหมุน โลกกลับคืนได้ ขอหมุนกลับไป เมื่อที่ยังมีอาย สิบ่เอาแต่ใจ สิขอเคลียร์กับอายเว้ากันใจเย็นๆสองคน มื้อนี้โลกที่บ่มีอ้าย มีแต่ความเหงา ระบายสีมนมน ฝันเคยซอยกันว่า มาขาดอ้ายหนึ่งคน มันไป บ่เป็น คือกัน
อืม หากหมุนโลกกลับคืนได้
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ฉันฟังตรงนี้ฉันยังเศร้าเลยอะเธอ
อืมเศร้า
เออ นี่หน้าป๊อปปี้ก็ยังเศร้านะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้ย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากที่จะฟังเพลงนี้แบบเต็มๆ สามารถติดตามชมได้ในช่องทางไหนของป๊อปปี้ได้บ้างครับ
ก็สามารถติดตามได้เต็มเพลงเลยนะคะ
อืม
ก็ได้ที่ YouTube Channel ของ
อืม
ยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะก็เพลงนี้นะคะ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้านล่างได้เลย หนูก็อ่านทุกอันอยู่แล้ว
อืม
ได้
อืม ปล่อยมาแค่สามวัน feedback ดีขนาดนี้ดีใจไหม happy ป่ะ
ก็ทุกคน ทุกคือเป็นเป็นความ เราไม่ได้คาดหวังเราไม่ได้ไม่ได้มีความกดดันนะคะ
อืม อืมอืมอืม
แต่คือเราหวังใจแค่ว่าทุกผลงานเพลงที่เราทำผลงานเพลงทุกชิ้น ทุกอย่างเลยที่เราทำเราเราจะมีแฟนๆที่น่ารัก
อืม
ทุกท่านคอยคอยประคองคอยอบอุ้ม
อืม
เราไว้ตลอดขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ยังคิดถึงหนูตลอดเลยถึงแม้ว่าสองปีที่ผ่านมาก็นานพอสมควรแล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมากันเยอะก็
อืม อืม
ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ตลอดและอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่เคยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูอยู่คนเดียวเลยใช่
อืม เรียกว่าซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่ทำมาตอบแทนแฟนๆเนาะเออหลังจากที่ห่างหายกันไปสองปีแทนความคิดถึงกันไป
ใช่ค่ะ แทนความคิดถึง
ในช่วงโควิดก็เปิดเพลงนี้ฟังวนไป
ค่ะ ค่ะ
ให้หายคิดถึงกันไปเลย
ใช่ค่ะเปิดเปิดเพลงอื่นก็ได้
อืม เป็นเพลงอื่นก็ได้ยังยังมีอีกหลายเพลงของป๊อปปี้
<laughs> ค่ะ
เนาะเออแล้วอย่างนี้ได้ฟังแต่เพลงเศร้าจะมีโอกาสได้เห็นเพลงเร็วๆสไตล์แบบ
ค่ะ
ฉีกแนวของป๊อปปี้เวลาจะมีโอกาสไหมจ๊ะ
ด้วยความ <laughs> เจอ NEWPLUS ตั้งนานมาแล้วเนอะ
<laughs>
<laughs> ล่าสุดหนูไปล่าสุดหนูไปเต้นที่หัวลำโพง
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่
เออ
เต้นเลยนะเต้นจนหน้าเขียวหน้าแดงหน้าดำหมดเลย
ยังไงเธอไปเต้นเพลงอะไรมา
เต้นตากแดด
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> จริง
เต้นเพลงใคร
จริงๆสองปีที่แล้วเต้นของหนูนี่แหละค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นซิงเป็นเพลงเร็วเพลงแรก
อืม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 
เป็นเพลงที่สี่เดี๋ยวนะ สี่ค่ะเพลงที่สี่
<laughs> แล้วต่อไปยังจะได้เห็นเธอแบบในแบบเวอร์ชันที่แบบ
ก็รอลุ้นค่ะ
รุนแรงอีกไหมร้อนแรงอีกวะ
โอ้โห โอ้โห
เออ
ให้เกียรติขาด้วย
<laughs>
ขาทรงพลัง
เอาถ้ามีโอกาสคงได้เห็นกัน
ค่ะมีโอกาสคงได้เห็นกันก็เพลงเร็วนะคะก็มีแล้วเป็นเพลง
เนาะ อื ม
หนูว่าเข้ากับช่วงนี้นะ
อืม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 
เพลงเพลงที่เติมแรงเติมกำลังใจนะคะเพลงเพลงนั้นชื่อว่าเพลงมีอ้ายน้องบอกแค
อืม อืม
ใครที่ กำลังต้องการกำลังใจหนูว่าอีกเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่
อ่า
สามารถเติมแรงได้อย่างดีเลยเพลงนี้ทำให้เรามองเห็นคนรอบข้างทำให้เรารู้ว่าอย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียว
อืม อืม อืม
อย่างน้อยๆเราก็มีเพื่อนร่วมงาน มีคนในครอบครัวมีคนรักที่คอยให้กำลังใจเราอยู่นะคะก็สามารถติดตามได้ที่
อืม อืม
YouTube
อืมเอาเป็นว่าใครอยากฟังสไตล์ไหนเออก็ไปฟังกันได้ในช่องทางของทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดว่าจะเป็นสายโจ๊ะสายแดนซ์สายเศร้าสายเหงา
ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยจ้ะ ได้ค่ะค่ะ แมนค่ะ
คนนี้ครบนะจ๊ะ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเนาะว่าจะมีซิงเกิลไหนหรือจะมีโปรเจกต์อะไรให้แฟนๆได้ติดตามกัน
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อยจ้ะเพราะว่าหลังจากนี้เราจะได้กันมาพบเจอกันมากขึ้นเออเวลามาพบเจอกันฝากแฟนๆหน่อยว่าจะต้องทำตัวยังไงจะต้องป้องกันอะไรบ้างเวลามาเจอกันครับป๊อปปี้
บ่อยขึ้น จ้ะ ก็อยากจะฝากแฟนๆ NEWPLUS นะคะทุกท่านนะคะก็ช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันดีนะคะก็
อืม อืม
ไม่มีอะไรดีไปกว่าการดูแลตัวเองนะคะอย่าลืมดูแลตัวเองมากๆสุขภาพสำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าความปลอดภัยของเราเองก็เท่ากับ
ครับ อืม
ความปลอดภัยของคนรอบข้างเหมือนกันเดี๋ยวนี้มันเป็น
อืม
new normal เนาะเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ New normal
<laughs> เราต้องใส่หน้ากาก distancing
social distancing
อ่าพูดอย่างนี้ขยับเลย <laughs> เราตรวจแล้วค่ะตรวจแล้วอย่างอย่างทาง
distancing หรือเปล่าเลย
Workpoint ก็คือก่อนก่อนจะเข้าออฟฟิศอย่างเงี้ยเจาะเลือดนะพี่
เออ จอเลยเหรอ
จริงเจาะเลือดเลยค่ะทุกคนต้องต้องดูแลตัวเองกันมากขึ้นนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วเวลาไปไปไหนคือตอนนี้ทุกอย่างเปิดแล้ว
อืม อืม
ก็วนกลับมาอีกว่า อย่างน้อยๆคือ อย่าลืมมองถึง
อืม
ส่วนรวมเข้าไว้
ค่ะ อืม
ว่าพอเราไปในแต่ละที่เราเรากลับมาแล้วเราต้องเจอเพื่อนร่วมงานเราก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด
อืม อืม
เพื่อเราเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนเราเอง
อืม
คนรอบข้างคุณพ่อคุณแม่คนรักของตัวเองนะคะยังไงก็
อืม
ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงและปลอดภัยนะคะ
อืม
มีตังค์ใช้ทุกคนนะคะ
เออร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกัน
ใช่อย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียว
นะ เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่มองเลย
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณป๊อปปี้นะคะ
ใส่แมสด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ